กาสนะครับ ก่อนอื่นกล่าวคำถวายก่อนนะครับ ช่วยนำมาเนี่ยตั้งโภชนาอาหารให้สูงขึ้นหน่อยครับ เอาโภชนาอาหารตั้งใส่ตรงตักมานั่ง ให้กับพระพุทธเจ้าพร้อมกันหรือยังครับ ด้านทางด้านสุดๆโน้นเรียนเชิญนะครับท่านประธานคณะผู้ที่มีใจใสศรัทธาร่วมกันกล่าวการประเคนพร้อมกันนะครับ ท่านใดที่นั่งไม่ได้ไม่สามารถถอดเท้าได้ห้ามถอดนะครับเพราะว่าเราจะถวายไปตามสภาพพร้อมกันแล้วเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมัง สุปพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง อุตตกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สัปปริวาลานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ นะโมเม พระพรหมเทวานัง พระเทพเทวานัง พระภูมิทั้งเก้าเทวานัง บูรพกษัตราเทวานัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทวานัง โดยเฉพาะ พระภูมิเจ้าที่ ผู้ดูแลบริเวณสถานที่แห่งนี้ และโดยเฉพาะ พระธาตุหลา ผู้ดูแลวัดวาอาราม เทวานัง ทูปทีปะ จะปะปุผัง สักการะวันทานัง สุพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง อุตตกังวรัง อาคัจฉันตุ ปริปูนชันตุ สัพพทา หิตายะ สุขายะ สันติเทวา มหิทธิกา เตปิอัมเห อนุรักขันตุ อโลคเย สุเขนาจา ข้าแด่เนื้อนาบุญ ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหารกับของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหารกับของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแด่ครอบครัวตัวลูก แด่บิดามารดาของลูก ที่มีชีวิตอยู่ก็ดี ละออกจากโลกนี้ไปแล้วก็ดี ขออาราธนา เนื้อนาบุญทุกลูก จงได้นำพา กองบุญที่ข้าพเจ้า ได้กล่าวมานี้ ถึงพร้อมแด่ เครือญาติของข้าพเจ้าด้วยเทอญ
สา